เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปที่ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับนำอาวุธปืนลูกโม่มาใส่กระสุนและยืนด่าทอกับเพื่อนบ้านนะครับมันมีความผิดถึงขั้นพยายามฆ่าหรือว่ามีความผิดแค่ไหนยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกัน
แล้วใครว่าไม่ได้ว่าหมาเลยไม่ได้ว่าอะไรหมาเลย
เมื่อกี้มาเห็นอยู่หมาไม่ทำอะไรที่
เอ้ยไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
คนแปลกหน้า
กล้องมีไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
ตายไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะเมื่อกี้
ไม่ทำอะไร
ก่อนที่จะ
รองเท้าเนี่ยมัน
ก่อนที่จะเอาปืนมาตั้งไม่ได้ทำอะไรหมาเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ถ่ายไปเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูไม่เกิน10 นาที
ทะเลาะกับเขาทั่วบ้านแล้วยังไม่จ่าย
ทะเลาะอะไรจะหาเรื่องหมา
ได้ทีได้ทีได้ที
เออ
แปลกหน้ามันก็ต้องเห่าอยู่แล้ว
มึงก็แอบไปในบ้านเลย
เราก็ไม่รู้ใครจะมาตอนไหน
ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าจากในคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมได้เปิดให้ดูเนี่ยครับมีชายหญิงนะครับสองฝ่ายก็พยายามยืนด่าทอกันอยู่ก็คือมีฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็มีฝั่งเพื่อนบ้านยืนด่าทอกันอยู่นะครับฝ่ายเจ้าบ้านนะครับก็ได้นำอาวุธปืนลูกโม่มายืนบรรจุกระสุนนะครับยืนบรรจุกระสุนอยู่แล้วก็มีการถืออาวุธปืนลูกโม่ดังกล่าวแล้วก็ยืนด่าทอกับเพื่อนบ้านอยู่นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูและตั้งคำถามในใจดูว่ามีความผิดฐานใดกันบ้างนะครับผมในฐานะทนายความนะครับวิเคราะห์ในเบื้องต้นเลยนะครับก็คือว่าในส่วนของการพยายามฆ่าเนี่ยนะครับมันยังไกลเกินกว่าเหตุมันยังไม่เข้าข่ายถึงขั้นพยายามฆ่าแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับที่หญิงสาวคนนี้นะครับนำอาวุธปืนนะครับเล็งไปที่คู่กรณีนะครับมืออยู่ในโก่งไกเรียบร้อยในลักษณะนี้นะครับอาจจะเข้าข่ายพยายามฆ่าได้แล้วนะครับเพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วนะครับแต่กรณีดังกล่าวนะครับเพื่อนๆลองสังเกตจากในคลิปนะครับจะเห็นว่าหญิงสาวคนนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็รู้จักการใช้อาวุธปืนอย่างปลอดภัยก็คือมีการ นิ้วนะครับออกอยู่นอกโก่งไกตลอดเลยไม่ได้เตรียมพร้อมในการที่จะใช้งานแต่ถ้าเกิดจะใช้จริงๆก็ใช้ได้ทันนั่นแหละครับแล้วก็อาวุธปืนแนบชิดกับลำตัวนะครับซึ่งคาดว่าก็น่าจะผ่านการฝึกฝนการใช้อาวุธปืนมาบ้างแล้วนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเขาใช้อาวุธปืนเป็นหรือว่าเขารู้กฎหมายนะครับว่าถ้าเกิดเราชักไปชี้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้อาจเข้าข่ายการพยายามฆ่าได้แต่ข้อหาพยายามฆ่าในกรณีนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่เข้าข่ายนะครับและทีนี้หญิงสาวคนนี้ผิดอะไรบ้างหญิงสาวคนนี้นะครับ ยืนอยู่ในเขตบ้านตัวเองตลอดเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับไม่ได้ออกมานอกเขตบ้านเลยซึ่งก็เท่ากับไม่มีการพกพาอาวุธปืนออกไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะนะครับเพราะยังอยู่ในเคหสถานของตัวเองอยู่ข้อหาพกพาอาวุธปืนก็ตัดออกไปอีกนะครับแล้วก็อาวุธปืนกระบอกนี้นะครับผมไม่ทราบจริงๆอันนี้ว่าเป็นอาวุธปืนมีทะเบียนหรือไม่ของใครยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นของหญิงสาวคนนี้ เองจริงๆนะครับก็ไม่มีความผิดในส่วนของอาวุธปืนมีทะเบียนอีกเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตในคลิปดูด้ามอาวุธปืนนะครับออกสีฟ้าๆผมก็คิดว่าน่าจะเป็นของพี่สาวคนนี้แหละครับไม่น่าจะเป็นของสามีไม่น่าจะเป็นของคนอื่นนะครับเพราะสีฟ้าผู้ชายไม่น่าจะใช้กัน ทีนี้นะครับเมื่อมันไม่มีความผิดในเรื่องพยายามฆ่าไม่มีความผิดในเรื่องการพกพาอาวุธไม่มีความผิดในเรื่องของปืนเถื่อนนะครับทีนี้มันจะผิดอะไรบ้างความผิดที่มีเกิดขึ้นมาแน่ๆเลยนะครับก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 นะครับเป็นการข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความกลัวเอ้าแล้วมันข่มขู่ยังไงอ่ะก็ไม่ได้ชักปืนออกมาชี้ไม่ได้ชักปืนยิงขึ้นฟ้าไม่ได้ยิงลงดินลงพื้นเลยการที่เรานำอาวุธปืนมาบรรจุกระสุนดังกล่าวนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็เกิดความกลัวได้แล้วนะครับก็เป็นการเข้าข่ายทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวนะครับไม่ว่าจะใช้ด้วย ว่าท่าทางกริยาหรือวาจาก็ดีนะครับอย่างนี้นะครับก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 แล้วแต่ก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่าคู่กรณีกลัวหรือไม่กลัวยังไงนะครับแต่ความผิดมันสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับและทีนี้มีความผิดอะไรอีกบ้างเพื่อนๆลองสังเกตจากในคลิปดูนะครับก็คือสุนัขของผู้หญิงคนนี้นะครับมีการออกมาเห่าและก็พยายามจะไล่กัดเพื่อนบ้านนะครับจากในคลิปซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 377 นะครับผู้ใดควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยปละละเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวตามลำพังไปในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับก็คือใจความมันบอกว่าในประการที่อาจจะเกิดอันตรายกับผู้อื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับไม่จำเป็นที่ว่าต้องให้สุนัขดังกล่าวไปกัดเขานะครับแค่อาจจะทำอันตรายกับบุคคลอื่นเนี่ยแค่นั้นก็ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จนะครับผู้หญิงคนนี้กันนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องเก็บสุนัขของตนไว้ในเขตบริเวณบ้านไม่สามารถปล่อยปละละเลยออกมาด้านนอกอย่างนี้โดยไม่มีการควบคุมนะครับอย่างนี้นะครับมีความผิดไป2มาตราด้วยกันก็คือข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความกลัวและก็ปล่อยปละละเลยในการเลี้ยงสัตว์ดุสัตว์ร้ายนะครับอย่างนี้นะครับแต่ว่า2ข้อหานี้เป็นข้อหาที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ลหุโทษนะครับคดีมันไม่ได้หนักร้ายแรงอะไรมากมายคือในคลิปนี้นะครับผมจะพูด ไปในส่วนใหญ่ที่ว่าเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนของผู้หญิงคนนี้นะครับเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับมีอาวุธปืนหรือว่ามีอาวุธหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆนะครับลองศึกษาจากคลิปนี้เป็นกรณีตัวอย่างกันดูถึงว่าการที่ทำให้เราไม่ต้องเสียเปรียบในทางกฎหมายนะครับผมจะไม่พูดถึงว่าอะไรสมควรไม่สมควรว่าก็ใครก่อเรื่องอะไรต่างๆผมจะไม่พูดถึงตรงนั้นแต่ผมจะพูดถึงการใช้อาวุธปืนที่ถูกต้องนะครับแต่อาจจะไม่สมควรหรอกเอามาขู่เพื่อนบ้านนะครับแต่การใช้ที่ถูกต้องก็คือ ใช้อยู่อย่างมีสตินะครับ ถือไว้แนบกายไม่ออกนอกบ้านนิ้วไม่เข้าโกงไกลไม่ยิงขู่ขึ้นฟ้า ไม่ยิงไปตรงหน้าไม่ชักไปทางที่ว่ามีคนอยู่อะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆจากข้อหาหนักเพื่อนๆก็จะได้รับข้อหาที่เบามากนะครับ ฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ฝากให้เป็นแง่คิดกับเพื่อนๆที่ว่ามีอาวุธปืนหรือกำลังจะอยากมีอาวุธปืนกันนะครับ ว่า ต้องปฏิบัติตัวยังไงถ้าเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นมาเพื่อให้เรานะครับ ไม่เสียเปรียบในทางกฎหมายกันมากที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่อง เกี่ยวกับสุนัขหรือว่าการป้องกันตัวเรื่องสุนัขอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีถึงในคลิปหลังนะครับว่าเราสามารถดูป้องกันตัวเกี่ยวกับสุนัขจะทำร้ายเราได้อย่างไรแค่ไหนยังไงนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังคลิปหลังแต่คลิปนี้นะครับผมขอเน้นไปทางการใช้อาวุธปืนของหญิงสาวคนนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวเองเสียเปรียบน้อยที่สุดหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่คิดว่ากำลังจะมีใช้อาวุธอะไรต่างๆยังไงก็มีสติกันด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งนัดที่ลั่นออกไปแล้วนะครับ ท่านนะครับอาจจะต้องกลับไปนอนในที่แคบเลย หมายถึงว่าท่านอาจจะต้องติดคุกเลยนะครับ คิดไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีนะครับ ก่อนจะทำอะไรกันลงไป ไม่อยากให้ FC ของผมนะครับ ต้องไปอยู่ด้านในกันนะครับ ผม ถ้าใจร้อนนะครับ ก็ต้องนอนที่แคบกันเป็นปกตินะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณกันจริงๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกัน หรือว่าใครเห็นว่าไม่สมควร หรือว่าทำถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงลองคอมเมนต์กันเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ